สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมา ประกอบแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ สามสองหนึ่งสี่ศูนย์ นะ สิบห้า แอมป์นะครับ ก้อนหนึ่งนะ จะทำการประกอบเป็น หก เอส นะครับ หก เซลล์นะครับ อันนี้ เพิ่งได้รับมานะ นี่ก้อนอย่างยาวเลยห่อมาเป็นแอปเปิลเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนนะครับ ว่า โอ้โห อย่างใหญ่ ดู อย่างใหญ่อะครับ เทียบกับครีมนี่ อย่างใหญ่เลย สิบห้า แอมป์นะครับ นี่ ดูว่า สิบห้า แอมป์ สิบห้า แอมป์ฮาว สามจุดสอง โวลต์นะครับ สามสองหกสี่ศูนย์ เอ่อ สามสองหนึ่งสี่ศูนย์ นะ สามสอง ก็คือความโตของมันนะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ ก็น่าจะ สิบสี่ เซนนะครับ สิบสี่ เซนติเมตรยาวนะครับ ตัวนี้ มีตัว bracket มาให้ด้วยนะ ตัวใส่นะครับ ซื้อมาทั้งหมด หก ก้อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา ออกมาก่อนทั้งหมดนะครับ สวยมากนะ ใหญ่ด้วย ผมจะเอามาประกอบเป็น แบตเตอรี่ของตู้ลำโพงนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตู้ลำโพงยังไม่มา แต่ว่ามันน่าจะใส่ได้นะครับ วางแนวนอนอย่างนี้ได้นะ หรือว่าแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะทำการประกอบนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป วัดโวลต์แต่ละเซลล์ก่อนนะครับ ว่าโวลต์เนี่ยมันเท่ากันไหมนะครับ เดี๋ยวไปเอามัลติมิเตอร์มาวัดก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดโวลต์ของแต่ละเซลล์ก่อนนะ ว่า ใกล้เคียงกันไหมนะครับ เท่ากันหรือใกล้เคียงกันไหมนะครับ สามจุดสามสองหก นะครับ ก้อนแรก สามจุดสามสองสี่ นะครับ สามจุดสามสองเจ็ด นะครับ สามจุดสามสองหก นะครับ สามจุดสามสองหก นะครับ สามจุดสามสองหก นะครับ อย่างนี้คือ สามจุดสามสอง นะครับ ก็คือ แบตเตอรี่มีโวลต์ใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่าเท่ากันนะครับ สามารถที่จะนำไปประกอบ อนุกรมกันได้เลยนะครับ เป็น หก เอส นะครับ เป็น ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ อ่ะอุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบก็จะมีตัว สปอตตัวเชื่อมสปอตนะครับ แล้วก็ หัวแรงปัดกีนะครับ ปัดกีตะกั่ว แล้วก็น้ำยาประสานนะครับ ส่วนอุปกรณ์ อุปกรณ์ จะมี แบตเตอรี่ แล้วก็มีตัว bracket นะครับ แล้วก็ตัว แผ่นนิกเกิลนะครับ ที่ใช้ในการ เชื่อมสปอต เข้าไปด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่ม มี บี เอ็ม เอส ด้วยนะ อุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็น บี เอ็ม เอส นะครับ หก อ่า หก หก เอส นะครับ ตัวนี้ นี่นะ ตัว หก เอส ก็จะใช้ไม่ไม่ได้ใช้ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ ทำการ ประกอบแบตเตอรี่เข้ากับ bracket ก่อนนะครับ ส่วนรูปรูปทรงนะครับจะการจะประกอบเป็นแนวเรียงแนวตั้งสี่ก้อนสามก้อนนี้แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วแต่เราจะออกแบบ ว่าเราออกแบบแล้วเราจะนำไปวางไว้ยังไงส่วนผมจะทำเรียงกันอย่างนี้ครับแต่ว่ามันจะเป็นตัว L ก็จะใส่วางกลับกันนี้กันนะ กลับกันไปอย่างนี้กันนะครับ สลับบวกลบกันนะครับ นี่ บวกลบบวกลบบวกลบนะครับ แล้วก็ใส่ bracket เข้าไปนะ bracket ก็จะใส่ สี่ก้อนอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็ตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นมาอย่างนี้อีกสองก้อนนะครับ หรือจะเป็นสามก้อนสามก้อนก็ได้นะ เออเอาสามก้อนดีกว่านะครับสามก้อนไม่ได้อ่าได้ สามก้อนได้นะครับอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมประกอบ bracket ให้เป็นรูปทรงอย่างนี้ก่อนนะ ต้องนี้โอเคอย่างนี้นะครับ นี่นะครับอย่างนี้ ก็อยู่อย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็นำมาใส่ bracket ได้เลยนะ อย่างนี้นะ นี่ครับโอ้โห อ่ะจากนั้นก็เอาตัวนี้มาใส่นะครับ โอเคก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ <coughs> บวกอยู่นี่ลบอยู่นี่นะครับ กันบวกอยู่นี่ลบอยู่นี่ แล้วแต่เราจะทำการปัดเราก็จะปัดกี ไอเชื่อมตะกั่วแผ่นนิกเกิลนะครับเข้าไปนะครับอย่างนี้นะ เข้าไปนี้หนึ่งอันนี่นะครับแล้วก็ พลิกมาด้านหลังเชื่อมตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็มานี่มานี่เป็นอนุกรมกันนะครับไปเรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวเริ่มทำการ ตัดแผ่นนิกเกิลให้ได้ตามขนาดก่อนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อย่างนี้นะครับ โอเค หลังจากตัดแผ่นนิกเกิล ครบห้าอันแล้วก็เดี๋ยวมาทำการ เชื่อมสปอตนะครับเข้าไปตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเตรียมเครื่องเชื่อมก่อนนะครับ อันนี้อยู่ข้างล่างเอาไว้เหยียบ <coughs> อ่าผมก็จะเปิด ตัวเชื่อม spot ผมไปที่ระดับแปดเลยนะครับจากที่เคยทำไว้ จากที่เคยทดลองใช้มาเนี่ยแปดก็กำลังดีนะครับ โอเค จากนั้นก็นำแผ่นนิกเกิลนะครับมา เชื่อมนะครับวางนี้นะ เตรียมตัวเชื่อมนะครับ ผมจะไม่ได้ปิดนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาเชื่อมก็ต้องอย่าให้มันเอียงมันเบี้ยวมากนะก็ให้มันสวยๆไว้ก่อนนะครับ เอาเท่าที่ทำได้นะครับ อ่ะ แล้วก็เชื่อมเลย นี่ เชื่อมสักหกจุดนะครับให้มันแน่นๆนะ โอเค แล้วก็มาตรงนี้นะครับ อืม อืม โอเค นี่นะเชื่อมไปแล้วนะครับจากนั้นก็ เซลล์นี้มานี่นะครับ เซลล์นี้มานี่นะครับ
ว่ามันมันเอามันเอาไปเซนเนี่ย
เรียบร้อยอันนี้ก็ทำการ spot ตัวแผ่นนิกเกิลนะครับทำการ spot อนุกรมแบตเตอรี่เข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะต่อไปก็นี้อันนี้ก็คือขั้วบวกขั้วลบที่จะเอาไว้ใช้งานนะครับตรงนี้เราก็จะมาทำการวัดโวลต์ตรงนี้ก่อนนะครับว่าได้ ประมาณสิบเก้าโวลต์ ถึงยี่สิบเอ็ดโวลต์ไหมเพราะว่าที่วัดได้แต่ละเซลล์มัน สามจุดสอง นะถ้าชาร์จเต็มมัน มันจะ สี่จุดสอง นะครับถ้า สี่จุดสอง เนี่ยมันจะได้ยี่สิบเอ็ดโวลต์แต่ สามจุดสอง อยู่ประมาณสิบแปดโวลต์นะครับเดี๋ยวลอง เอามิเตอร์มาวัดดูนะครับว่าได้สิบแปดโวลต์หรือเปล่านะครับ โอเคอยู่ประมาณนี้ครับสิบเก้าโวลต์ใช่ครับ สิบเก้าโวลต์นะครับถ้าชาร์จเต็มก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคนี่ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะต้อง ทำการใส่ บี เอ็ม เอส นะครับ อันนี้ก็คืออันนี้คู่นี้จะเอานำไปใช้งานนะครับอย่างนี้นะครับ คู่นี้จะถูกนำไปใช้งานนะ อันนี้ B ลบ B ลบเนี่ยก็เข้าขั้วลบตรงนี้นะครับ B ลบนี้เข้าขั้วลบตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาทำการติดตัวแผ่นนี้ เข้าไปที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ ผมจะติดประมาณนี้นะ โอเค ตอนนี้ก็ ใส่ บี เอ็ม เอส นะ ไล่เซลล์ตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี หก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น ไล่ก่อน อ่ะ นี่ อันนี้ บี ศูนย์ นะครับ นี่ บี ศูนย์ บี ศูนย์ แล้วก็สายสีน้ำเงินนี่เป็น บี หนึ่ง นะ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี หก ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะนะ ก็เดี๋ยวใช้เวลานิดนึงนะ ไล่ต้องเก็บสายให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ได้หุ้มนะ พอไม่ได้หุ้มเนี่ยมันการเดินสายมันต้องให้ เรียบร้อยหน่อยนะครับ จากนั้นก็ เดี๋ยวจะมาใส่ B ลบนะ ตัว B ลบเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวผมเดินสายใหญ่เลยนะครับ เดินมาเข้ามาตรงนี้เลยนะ ตรงขั้วลบเลยนะครับ แล้วก็ ตรง B ไอตัว P บวกนี้นะ ตัวบวกเนี้ยก็จะเดินมาตรงนี้นะครับ นี่นะ ตรงนี้นะ เดินมานี่ ส่วน P บวก P บวก P ลบตรงนี้นะ คู่นี้นะ ก็จะเอาไปใช้งานนะครับ ต่อสาย เดี๋ยวผมเดิน B ลบก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาสายใหญ่มา เดินนะครับ เป็นสาย เอ ดับเบิลยู จี นะ สายซิลิโคนนะครับ เออที่ผมใช้ก็จะเป็น สิบสอง เอ ดับเบิลยู จี นะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่เลย ก็ทำการกะสายก่อนนะครับ จากนั้นก็จะปัดคีย์ขั้วนี้นะครับ ไปที่ ตัว B บวก เอ้ย B ลบนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค จิ้มฟักก่อน ก็เดี๋ยว ทำการเติมตะกั่ว เข้าไปในแผง บี เอ็ม เอส ก่อนนะครับ โอเค โอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็ ครับ ตอนนี้ก็ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ ใส่ บี เอ็ม เอส ต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยละ อันนี้ก็คือสายนำไปใช้นะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวลองวัดโวลต์ดูก่อนนะครับว่า มันได้ สิบเก้า หรือเปล่านะ ก่อนที่จะใส่หัวนะครับ ก็จิ้มที่ตรงนี้ได้เลยนะ ต้องจิ้มแน่นๆนะ โอเค สิบเก้าจุดเก้าสอง นะครับ โอเคนะครับ ลองวัดที่ปลายดูนะ อ่า สิบเก้าจุดเก้าสอง นะครับ โอเค เดี๋ยวใส่หัว เลยนะครับ นี่ตั้งนี้เลยแล้วก็ เสียบเข้ากับตัวเพจ ที่ทำไว้เลยนะครับนี่อันนี้เพจที่ ผมได้ทำการใส่อุปกรณ์ไว้แล้วนะใส่บอร์ดใส่เดินสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะอันนี้อันนี้เพจมันนะอันนี้ผมเหลือรอตู้มานะครับถึงประกอบนะอันนี้ก็เป็นคลิปแยกสำหรับประกอบแบตเตอรี่สามสองหนึ่งสี่ศูนย์ สิบห้าแอมป์ตัวนี้นะครับตัวใหญ่ไว้ก่อน มาถึงเวลาก็อ่ะลองเดี๋ยวลองเสียบดูอ่ะเปล่าลองเสียบดู เสียบ โอเค อ่ะลองเปิด ปั๊บนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าลองเปิด ปึ๊บมันก็จะมีมันจะมีไฟตรงนี้ป่ะ นี่ เข้าแล้วนะครับ มีเพจบอกกี่โวลต์ สิบเก้าจุดหก นะครับโอเคนะ นี่เรียบร้อยนี่ชาร์จก็อะแดปเตอร์ชาร์จตรงนี้ได้เลยนะสำหรับนี้นะ นี่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ โอเค เอาออก